สนับสนุนโดยซีมาครีม ยาลิดสีดวงตราปลามังกร
เนี่ยต่อรู้ไหมสมัยนี้นะเว้ยระบบเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวล้ำจนเราเนี่ยตามแทบไม่ทันแล้วนะเว้ย
ใช่พี่เขาเรียกว่ายุคดิจิตอล
นั่นจ้า
ทำอะไรที่ต้องผ่านโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นเฟซมาร์ท
เฮ้ยเฟซบุ๊กเฟซมาร์ทซื้ออะไรเรา
อินตาไก่
อินตาแกรม
หรือว่าจะเป็นทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์
ถูกแล้ว นี่ขนาดเมื่อวานนะฉันไปซื้อกระจกมาจะบีบสิวใช่ไหมนี่คิดดูกระจกยังมีแอปเลย
เฮ้ยบัดแล้วไอ้ต่อพูดเป็นเล่นกระจกบีบสิวที่ไหนวะมีแอป
อ้าวก็กระจกนี่ไง
แอปทักษะ เฮ้ย โหไอ้บ้า แหมแอปทักษะออนถ้าจะให้มีแอปมันต้องแอปพลิเคชันรู้จักไหมแอปพลิเคชันนี่ครับขอนำเสนอมีแอปพลิเคชันราคาเพียง 20,000
โอ้ย 20,000 ไม่เห็นจะคุ้มเลย
อ้าวไอ้นี่ไม่มีสมองเครื่องละ 20,000 แต่กล้องเนี่ย8 ล้านกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ย16 ล้านเลยนะเว้ย
แล้วแหมไอ้ที่ว่ากล้องละ8 ล้านเนี่ยเขาหมายถึง8 ล้านพิกเซล
โอ้โหมึงก็จะไม่รู้อะไร8 ล้านพิกเซลหน้าหลังรวมกันเป็น16พิกหยวกเว้ย
ตลกใหญ่เลยลิง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E
ปัญญาอ่อนจริงเลยอย่างนี้น้องๆฉันก็ไม่มีใครเลือกเธอหรอก
ของผมที่สุดยอดคือกระบองสามท่อน
นี่คืออะไรแบบบุรีเหรอ
แบบบุรีครับกระบองข้าวหลามไหนดำปื้อขนาดนี้ เป็นกระบองสามท่อนผมจะโชว์การตีกระบองสามท่อน
อยากดูใกล้ๆได้ไหมครับ
ได้เลยลูก
นี่หล่อด้วย
จับตาดูให้ดีนะครับผม
จับตาพวกเราจับตาเร็ว
จับตาตัวเองครับไม่ต้องจับตลกกันทั้งบ้านเลย จับแบบนั้นตามองมาที่กระบองสามท่อนเพราะว่ามันจะเร็วมาก
เร็ว หัวรอบแขน
อยู่ไหนกระบอง อยู่นี่ครับ
ดูมัน
ปึ๊บปึ๊บ นี่
เหนื่อยอะไรกล้ามใหญ่
พอเลย เจ้ากลับเมืองของเจ้าไปเลย มาควงอะไรปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดนี่โดนลูกสาวเรานี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวนี่ถ้าเอาไปเป็นคู่ครองนี่วันเดียวลูกสาวเราตายแน่กลับไป
คุณพ่อ
อย่าเพิ่งไล่เขาค่ะ
ทำไมลูก
แบบนี้หนูชอบ
นี่ผมกะแสดงว่าไม่เอาอะไรแล้วนะ
เฮ้ยมันเจ็บนะลูก
บังเอิญว่าหนูชอบแบบซาดิสซาดิส
เป็นไปได้ยังไง
ดูสิคะคุณพ่อขาคิ้วเหมือนคันศรริมฝีปากเรียวงอนมันตูดไก่ จมูกน่ารักมันด่าควาย ตาขาวเป็นประกายมันตูดคิงคอง เจอแล้วหนูชอบ
บอกได้คำเดียวเลยว่า
โอ้ my god
ลูกสาวเราสนอกสนใจท่านท่านหวังจานเป่ามาเป็นคู่ครองของลูกเรา
ผมได้คนนี้
ใช่
ถูกต้อง
อ่ะไป ไหนก็ไหน
แค่นั้นนะ
พากันไปลูกคนต่อไป
ได้ครับ
อ้าว นี่ทำอะไรอ่ะ
คนต่อไปไงพะยะค่ะ
เฮ้ย นี่มันใช้เวลามาล้อเล่นไหมเนี่ยฮะ
ก็ไม่อยากให้สถานการณ์ตึงเครียดพระเจ้าค่ะ
อ๋อใครต่อไป
เป็นเจ้าเมืองจากที่ราบสูงพระเจ้าค่ะ
มาจากราบสูง
พระเจ้าค่ะ
เชิญมาเลย
เชิญจ้า
ผมจะเป่าโบทให้ฟัง
เฮ้ย
สอยหลับพี่น้องฟังสอย หมากม่วงห้วยงามกับมักยุบปลายต้นไม้ใหญ่ๆ คันขึ้นเปียวบ่ได้ไก่เอาไม้สอยสละลา อ้าวฮันนี่ฟังเสียงยาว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 เสียงลงไปอันสุดท่านนั้นอะไรมันลายเดียวลายเดียวมาต่อไปเลยเดินต่อลายเตยมาเลยเลยลายหลอก ลายเตยมาเลยเลยลายหลอกเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
อ้าวอ้าว
ข้าวเหนียวจงเจริญ
อะไรอ่ะ
อ้อเพียงเอาอย่างนี้ไหม
เป็นเหมือนกันเหรอ
ล้อเลียนน้องเรา
เอานี่ลูกชอบคนนี้เหรอลูก
เออา
โอ้แล้วร้องเพลงของบ้านเขาได้ด้วย
เออา
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยลูกสาวเราถูกชะตากับเจ้าแล้ว
ใครอะค่ะ
นี่เจ้าเมืองมาจากลาบ11ใช่ไหม
ลาบสูง
แม่เขาเข้าคู่กันพอดีเลยอ่ะ นี่ไปกี่คนแล้วอ่ะ
1 2 3 4 4 คนแล้วอ่ะทหารคิงใครเป็นคนต่อไป
ใครเป็นคนต่อไปนั่นก็คือเจ้าชายจันทโครบพระเจ้าค่ะ
ชื่อคุณ ไหนอะ
นี่พระเจ้าค่ะ
ตาย
เฮ้ยมาแล้ว
ชุดเขาว่าดีนะแต่เนื้อตัวทำไมเขาโสโครกอย่างนั้นล่ะ ไปเราไม่เลือกนะคนสกปรกแบบนี้
ตัดสินใจฮะค่ะไม่ค่ะ
ใจเย็นๆจันทโครบ
ฉันมีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ได้เพราะว่าเธออาจจะเป็นผัวของน้องเราก็ได้
ถวายบังคมพระยาค่ะ
โอ้ยมือไม้อ่อนอ่อนน้อม
จะเรียบร้อยเหมือนสันดาน
เจ้าเป็นใคร เจ้าแล้วคือจันทโครบ
ป้ากระหม่อมจันทโครบหม่อมฉันต้องการอยากจะได้น้องหญิงมาเป็นคู่ครอบครองเพราะว่าข้าพเจ้านี่ยังไม่มีมเหสีหม่อมฉันจะมาโชว์การไร่รำกระบี่กระบองเพราะเสร็จจากสำนักอาจารย์ไม่ว่าจะเหาะเหินเดินอากาศกินลมอมไฟอมแหวนอมสร้อยอมนาฬิกา
โอ้ยไอ้หลังก็ไม่ใช่ละมั้งลำดาบ
พะยะค่ะ
ที่ไปร่ำไปเรียนมา
ถูกต้องพะยะค่ะ
อ้าวดูซิว่ามีศิลปะการต่อสู้แบบไหน
เชิญชมพะยะค่ะ
ได้
นี่ก่อนจะลำเราขอถามหน่อยเถอะ
อะไรหรือพะยะค่ะ
คนข้างๆท่านที่มีผ้าพันคอแดงๆเนี่ยเขาเป็นหงอคงใช่ไหม
อย่าน้องหญิง อย่าไปยุ่งกับมันไอ้นี่มันคือไอ้โจรป่า
ว้ายน่ากลัว
มันเป็นโจร มันไม่ใช่เจ้าชายอย่างข้าพเจ้า
เชิญท่านลำ นี่ อ๋อลำคู่กันใช่ไหม
อะไร
ว่าไงพระอบอะว่าไง
อบอะไรเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวค่อยเคลียร์ก็ได้ไปลำให้เขาดูก่อน
นี่เธอ ใช่จันหนวดเขี้ยวไหม
คนละคนลูกอยู่เฉยๆหรือไม่ก็ฟันเฮ้ย ปล่อยเขาลูกปล่อยเขา นี่เขาลำสวยแล้วเนี่ย
ใช่ลำสวยสวยเหมือนอยู่คณะลิเกมาก่อนเลยนะ
อุดมศิลป์แน่ๆ
อุดมศิลป์วัยรุ่นอยู่บนโป่ง
เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ เฮ้ย ทำไมเกเรอย่างนั้น
อะไรอะ
พระอบเมื่อไหร่ส่งมาอยากตายไง
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวก็รู้เขาจะเอาพระอบใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวก็ลำก่อนโชว์ให้เขาดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันโอเคไหม
เฮ้ย แม่ ห่วงท่า
ยังห่วงค่ะ
มันอะไรกันไอ้คู่นี้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตกลงจะให้ไหมเนี่ย
เอ๊ะนี่เจ้า โจรป่าจะต้องการอะไร
ฉันอยากได้พระอบจากเจ้าจันทโคลบ
ก็เราบอกเจ้าแล้วไงว่าพระองค์ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
ไม่ให้งั้นเหรอ
จะให้เจ้าได้ยังไง
งั้นเตรียมตัวตายได้
เฮ้ยจะพูดอย่างนี้ได้ยังไงจะดูถูกเราเกินไปแล้วนะโจรป่า
ไอ้เก่งจริง วิ่งเข้ามาเอ้ยวิ่งเข้ามาอย่าช้าใหญ่
มีทางหรอก
คืนดื้อเองต้องตาย วายชีวี
แต่ก็จะอยู่เลย
มาเลย
เฮ้ย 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 โมลาโมลาหยิบมีดให้พี่
ส่งดาบไม่ได้โมลา
โมลาเอาดาบให้พี่ โมลาเอาดาบให้พี่ เอาเร็วโมลาเอาดาบให้พี่
ส่งมาขอบใจมาก
เฮ้ยเอา โอ้ โมลา เจ้าข้าพี่แท้ โอ้ ช่วยข้ากระหม่อมด้วยพี่ข้าพเจ้าตา
อะไรกันเนี่ยฮะนี่ในวังของเราแท้ๆมาฆ่ามาแกล้งกันได้ยังไง
ไอ้หม่อมฉันไม่เท่าไหร่ละเคลียร์กับไอ้บ้านี่ก่อนพี่ค่ะ
แล้วนี่อะไรของแกเนี่ยฮะแกมาเอาอะไรจากเขา
ฉันเป็นโจรป่า ฉันมาปล้นเจ้าจันทโคลบต้องการพระอบ
เอาไปทำไมพระอบ
ข้างในมีโมลา
โอ้ยโมลามีที่ไหนแล้วโมลามาไปเป็นหมอนวดอยู่คลองตันแล้ว
อย่ามาโกหกมันย้ายไปปิ่นเกล้าวาเลนไทน์แล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
น้องมนทาไอ้โจรป่าคนนี้มันอยากได้พระอบมีให้มันไหม
ฉันอยากได้พระอบส่งมา
น้อง
เอ้ยพระอบไม่มีอ่ะ เอาเป็นพระนึ่งได้ไหม
เฮ้ยพระนึ่งก็ดี
พระนึ่งน่ากินกว่าเยอะ
มีน้ำจิ้มเด็ดๆน้ำจิ้มซีฟู้ด
จะบ้าเหรอ
ไม่มีน้ำมัน
พระนึ่งไม่มี
เดี๋ยวเจ้าสองคนมานี่สิ
พะยะค่ะ
มาเนี่ยเพื่อมาแย่งพระอบกันเหรอ
ถูกต้อง
พอเปิดมาปุ๊บจะพบกับโมลา
ถูกต้อง
จะมาแย่งทำไมนี่ลูกสาวเรามีตั้งสองคน
เอายังเหลือ
ก็แบ่งกันไปคนละคนสิ
โมลาสวยไปเยอะนะ
มาสองคนเลยลูกสองคนเลย
เหลือคนไหน
สองคนเลยลูกนี่สองคนเลย
น้องเลือกก่อนดีไหมเด็ก
หนูเลือกหนูจะเอา
ลูกชอบใครล่ะ
น้องเลือกก่อน
หนูเลือกใครลูก
หนูเลือกคนนี้เพคะ
คนไหนชี้ไปเลย
คนไหนลูก
คนนี้
เนี่ยเหรอ
หัวขาวๆนี่นะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกคนนี้ลูก
ก็หนูคิดว่าถ้าอยู่กับเขาแล้วน่าจะอบอุ่นเหมือนได้อยู่กับพ่อนะเพคะ
ที่ตอนนี้เรียกพ่อเดี๋ยวอยู่ด้วยกัน2 วันรับรองว่าเรียกพี่ เรียกพี่ได้ไหม
นี่สรุปว่าลูกชอบคนนี้ใช่ไหม
เฮ้ยชี้ที่ตัว
เอาคนนี้นะ
อะไร
ขอถามทีเถอะ
อะไร
ตกลงใช่ลุงเยาที่จับจระเข้ไหม
เยาไหนเราเขาไม่ใช่ที่เขาโจรหนูเลือกลุงคนนี้ใช่ไหมเอาพาเขาไปนั่งประจำที่ลูกค่อยๆประคอง
ค่อยๆเดินนะคะ
เหมือนพาพ่อมาทำกายภาพ เดินดีๆเดี๋ยวลื่น อ่ะต่อไปเขินเขินลูกเขาเขิน
น้องหญิง น้องหญิง
เป็นไงลิ้น
น้องหญิง
ไวกับงูกระปะอีก
โอ้ โอ้พระองค์ไม่เอาแล้วพี่ค่ะ
เอาทำไมไม่เอา
ดูท่าทางจะบ้า
เขาขี้อาย
อ๋อ
เด็กพ่อเพคะ
มีอะไรลูก
หนู
โชว์แสงยานุภาพให้เขาดู
โอ้เด็กพ่อ คนนี้คือเหลือให้ลูกเหรอเพคะ
ก็เหลือคนเดียวแล้วลูก
เด็กพ่อเพคะ
ไม่ชอบเขาเหรอ
ทำไมดูแต่ละรูปแต่ละร่างดูร่างกายเกลอะกรังสกปรกอย่างนี้ล่ะเพคะ ตายแล้วดูขนหน้าแข้งสกปรกสกปรกนี่นี่นี่ดูเล็บดูเล็บดำปีสกปรกมาก
เนื้อตัวเขาเป็นยังไง
เนื้อตัวแบบโอ้ยสกปรกรังแคเต็มหัว
และหน้าตาเขาล่ะ
หน้าตาเป็นหลุมเป็นบ่อทุเรศ
ตกลงลูกไม่เอาเขา
เอาเปกา
แล้วจึงวิจารณ์หน้าตามาทำไม
ลูกชอบแบบนี้ชอบมากเลย
โชว์แสงยานุภาพใหญ่
โอเคน้องหญิงโอ้ยดีนะที่
แล้วเราเป็นใครเป็นเจ้าเมือง
อย่ามาอวดอ้าง
อะไร
นี่เจ้าเมืองอยู่นี่
ไหน อ้าว ถวายบังคมไม่ใช่ค่ะ
เจริญสุข
ตอนนี้ ลูกสาวของท่านทั้งหมดเลือกคู่อัด
เฮ้ย
ครบแล้วใช่ไหมลูกครบแล้วใช่ไหม อ่ะ อ้าวเดี๋ยว
พระเจ้าค่ะ
คิง นี่ลูกสาวเราทั้ง7คนนี่นะยังขาดอีกคนนึงยังไม่ได้เลือกเลยมีแค่6คนเอง แล้วผู้ชายในเมืองนะหมดแล้วเหรอ
ที่มาสมัครวันนี้หมดแล้วพะยะค่ะ
หมดแล้วลูก
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรท่านพ่อเดี๋ยวลูกเนี่ยจะอยู่ standby รอที่ห้องแล้วให้6คนนี้เวียนมาหาลูกแล้วกัน
ได้ไงได้ไง
ไม่ต้องตกอกตกใจคิดพูดว่าไงนะ
อยู่ที่ห้องแล้วเดี๋ยว6คนเวียนมาหา
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เอาใจเย็นๆใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ถ้ามีแค่6คนก็อภิเษกสมรสแต่งกันแค่6คนก็พอไม่ต้องไปเรื่องมากอะไรมาก
พระเจ้าค่ะ
ไม่ได้พะยะค่ะ
ทำไมไม่ได้ท่านโหน
พระธิดามี
7พระองค์ใช่
จะแต่งกันแค่6พระองค์ไม่ได้
เพราะอะไร
บ้านเมืองจะเกิดลุงเพศ
อาเพศ
จะเกิดอาเพศน้ำท่วมฟ้าปลากินดาวข้าวกินคนรถยนต์วิ่งบนกอไผ่จะเกิดกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถสายรถมอเตอร์ไซค์เต้นรถด้าเรือผุเรือพังเรือคงเรือรั่ว
โอ้ย นี่เอามุกมามั่วรวมกันหมดแล้ว มันยังไงกันเนี่ยโหน
มันจะเกิดอาเพศพะยะค่ะยังไงต้องแต่งให้ครบ7พระองค์
แล้วเราจะไปหาใครที่ไหนล่ะในเมืองนี้ก็หมดแล้วนะผู้ชายอะ
ผู้ชายข้างนอกเมืองไม่มีก็หาผู้ชายในเมืองที่พะยะค่ะ
ผู้ชายในเมือง
พะยะค่ะ
พูดอย่างนี้จะให้เราเลือกผู้ชายในเมืองเนี่ยเหรอ
พะยะค่ะ
แล้วมันจะมีใครเรา
ใครกอดอกอะ
ใครวะ
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอกนั่นไม่เกี่ยวนะเขาเลือกกันหมดแล้ว
ก็เอาที่ใกล้ๆตัวเรา ชิดๆตัว
ไม่ได้หรอกนี่ก็ทหารประจำเราอยู่
เอาที่ไอ้มันใกล้ชิดนะพะยะค่ะ
โอ้ นั่นเข้ามาทำไมเนี่ย นี่หมายว่าเสนอตัว
อยากให้เลือกพี่ยักษ์
ลูกเราอายุเท่าไหร่17นี่ท่านปีหน้าก็เกษียณแล้ว
คิดจะคบกันสำคัญหรืออายุ
ประคองร่างไว้เป็นเบาหวานดีไหมคะ
เห็นแกแต่งกับลูกสาวเราไม่ได้หรอกอายุห่างกันเยอะ
พระองค์
ยังไงทหารคิง
ก็หม่อมได้ยินเด็กเลี้ยงควายมันบอกว่าที่ท้ายเมืองเราอ่ะมีไอ้เงาะป่าบ้าใบอยู่พระเจ้าค่ะ เราจะลองเรียกมันมาเทสดูไหมพระเจ้าค่ะ
แกจะบ้าหรือเปล่าพูดมาได้ยังไงจะเอาเงาะป่าบ้าใบ้เนี่ยนะมาเป็นเขยเราฮะมันดูถูกกันมากเกินไปแล้วและอีกอย่างหนึ่งอะนะ รจนาลูกสาวเราก็คงไม่เลือกมันมาเป็นผัวหรอกฉันก็ไม่อยากได้มาเป็นลูกเขยด้วยซ้ำ ไม่เอาหรอกฉันไม่ยอม
นี่ไอ้อ้วน
ก้าวร้าวอีกแล้ว
หม่อมฉันว่านะลองเลือกมาดูก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าประชาชีรู้ว่าพระองค์กีดกันเนี่ยเขาไปฟ้องสรยุทธ์แล้วเอาเราไปแฉเนี่ยอายเขานะ เอางี้ลองเรียกเจ้าเงาะมาดูก่อนเผื่อรจนาเขาไม่เลือกก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ถึงก็ต้องออกรายการสรยุทธ์เลยเหรอ
ไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูก็ได้นะเอาโหนไปตามไอ้เจ้าเงาะป่าบ้าใบ้นี่เข้ามาสิ
เขาได้โปรดไม่ต้องตามเราไปยะค่ะแค่โหเดี๋ยวมันก็มาเองไปยะค่ะ
โอ้ใช้เสียงโห
โหเรียก
ก็มันเป็นคนป่าเนอะน้องนะ ก็โหเรียกมัน
โหย โหยโห โอ้
เอาหนูบอกเขาสิลูก
ไม่เอานะคะไม่เพ่นพ่าน
บอกสามีหนูหน่อยลูกเสียงดีๆโหหน่อย
นั่นไง มันได้ยินมันโห่รับแล้วพะยะค่ะ
โหรับแล้วใช่ไหม
พะยะค่ะ
เดี๋ยวพอมันเข้ามาในวังเสร็จนะถ้ามันหิวน้ำหิวข้าวก็เอาให้มันกินไปพอมันกินเสร็จปั๊บก็ไล่มันออกจากวังไปเลย
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เจ้านี่หรือคือเงาะป่า